สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามา เสนออาหารนะคะ เราสั่งที่ Foodpanda มาอีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้เป็นอาหารญี่ปุ่นนะคะ เป็นเซตอาหารญี่ปุ่น เมนูแรกนะคะที่แพรรี่สั่งมานะคะ คือข้าวกล่องเบนโตะนี่เลยค่ะ ข้าวกล่องเบนโตะ น่าทานมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เขากำลังลดราคาอยู่นะคะ 50% นะคะ ในข้าวกล่องก็จะมีสลัดผักนะคะทุกคน มีข้าวนะคะ นี่โรยด้วยงาดำนะคะ แล้วก็มีอะไรสักอย่างอะไรนี่ไม่รู้นะคะ น่ากินอยู่ แล้วก็มีเกี๊ยว2ตัวนอนอยู่ตรงนี้นะคะ เขาก็มาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ เป็น Foodpanda นะคะที่เราสั่งเนาะ แล้วก็เราสั่งอันนี้นะคะ ก็แถมนะคะ สิ่งที่แถม ก็คือมีกุ้งเทมปุระ4ตัวนะคะ ทุกคน นี่ดูกุ้งสิ กุ้งเทมปุระ4ตัวมาพร้อมกับน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็ท็อปปิ้งนี้นะคะ ก็เป็น หัวไชเท้านะคะทุกคน แล้วเขาก็แถมอันนี้มาด้วยนะคะ ข้าวหน้าหมูนะคะ จริงๆมันมาเป็นกล่องนะคะ เป็นถ้วยอย่างดีแหละ แต่ว่าเราเอามาใส่ จานนะคะ อันนี้แถมมาเนาะ อันนี้เป็นหมูนะคะ หมูน่ากินมากเลย โรยด้วยงาขาวนะคะ นี่ของแถมนะคะ แล้วก็เราก็เลยสั่งนี้เพิ่มด้วยนะคะ คือสลัด ญี่ปุ่นนะสลัดผักญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีไข่นะคะ มีอันนี้ไข่ กุ้งนะคะ และมีไข่ม้วนหั่นเป็นลูกเต๋า แล้วก็มีปูอัด แล้วก็ผัก ตามที่เห็นเลยนะคะ น่ากินมาก อันนี้ 99 บาทนะคะ พร้อมกับน้ำจิ้มเนี่ยค่ะ นี่นะคะ น้ำจิ้มมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วเขาก็มีอุปกรณ์ให้เราด้วยนะคะ ก็คือมีช้อนพลาสติกนะคะ2อันนะคะ พร้อมกระดาษทิชชู่เหมือนที่ร้านเลยนะคะ แล้วก็มี นี่ มีตะเกียบให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคน หิวแล้วค่ะ หิวแล้วหิวแล้ว นี่ หนูจะกินอะไรคะเนาะ โอเคมีอา มีอาอยู่ไหนเอ่ย กินผักเร็วๆ โอเค เดี๋ยวผักไปให้มีอานะคะ มาแล้วมาแล้ว มานั่งดีๆ นั่งดีๆ มีอาเขาก็มีจานเป็นของเขาเองนะคะทุกคนนี่จานคิตตี้เหมือนหนูเลย จริงๆมีอาต้องมีจานหมาเปล่า ฮะ อ่ะหม่ำมัมหม่ำมัมลูกหม่ำมัม ขอมามิก่อน ขอมามิก่อนนะคะ ขอมามิก่อน ขอดีๆเฉยๆลูก ฉวยยัง ฉวยยังคะ อ่ะฉวยแล้วอ่ะหนูกิน อ่ะมัมมัม อ่ะมัมมัมนะ อ่ะนั่งดีๆยืนดีๆ อ่ะมัมมัมเร็วๆ โอ้ยอร่อยคนเดียวเลย โอ้ยน่ากินมากทุกคน ดูสิดูสิโอ้ยทุกคนกินเผื่อทุกคนนะคะ